สวัสดีครับผม ครับผมสวัสดี พ่อแม่น้อง FC ทุกท่านครับผม คลิปนี้มาพ้อกับแอดตอนสายสายบ่ายๆครับผม วันนี้วันที่ 22 พฤษภาคม 2566 ครับผมเมื่อนี้แอดมาติดตามแนวทางตัวเลข <coughs> นะครับ ตัวเลขต่องวดของยายนางล้านเปอร์เซ็นต์ครับ โอ้ยายนางนี่ก็เสี้ยนเลขวิ่งอีหลีครับผมนะครับ ให้วิ่ง 3 มาบนล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่อีหลีครับไม่อีหลี แต่ว่าตัวร่องนั่นหายายนางจับหลัก 3 อย่างเดียวเลยครับงวดที่ผ่านมาครับ 35 38 39 3อย่างแน่แต่ว่าบ่เอาตา30 <laughs> บ้านนี้เลข3ตัวครับ เลข3ตัวยายนาง 93ว่าสั่น5เพราะว่าโอ้ยยายเป็นอย่างยายคือบาวา930นะครับโอ้สั่นนี่3ตัวแตกครับ นะครับพิษแต่บอลไม่ศูนย์มานํครับผมนะครับแต่ว่าเลขวิ่งยายนางครับ งวดที่ผ่านมามาตัวเดียวกันครับลุงตาทิพย์เลย นะครับมือนี่จะมารุ่นของยายนางก่อนลุงตาทิพย์จะได้พรุ่งนี้ครับเม็ดเดียวของลุงตาทิพย์มาบน ตั้งแต่ไหแนวทางมา4งวดครับบนเม็ดเดียว นะครับบนอย่างเดียวครับเม็ดเดียวเนี่ยมาทุกงวดนะครับเอาไป คุณยายนางกับล่อถ่าอยู่แล้วครับไปเบิ่งว่ายายนางสีมีแนวทางจังใด นะครับมาฝากมาตอนมื้อนี้ครับ <laughs> คือส่งเก่งเกียรติเถอะเนาะบาทนี้ <laughs> ลูกน้องก็มานอนเฝ้าสวัสดีครับคุณยายนางครับ
สวัสดีจ้า โอ้ย ลูกน้องก็มานอนเฝ้าตัวว่าแต่กินเขาแล้วเมียถอยายเสี่ยวเขาให้หมาแม่ใหญ่พุ่น
อ๋อ
มันญาติเขา ไปเกียงอยู่หั่น
<laughs> ไปเกียงอยู่วัดบ่ครับ
ไปเกียงอยู่วัด
เอา
ไปอยู่วัดเครื่องนึงเนาะ
<laughs> โอ้ใหญ่สามโนเพื่อไปยอดเครื่องหนึ่งจากที่มี40เหลืออยู่20ตัว
มัน
<laughs>
โอดเสียซะว่าเดี๋ยววันนี้อันยามมื้อเช้าเนาะตี
ครับ
5 6 โมงแม่ก็ไปแล้ว
ครับ
ย่างก่อนบู๊สั่นยายจนที่ว่ามื้อเช้าแม่นเหมิดบ่นี่ป้าว่าซั่นบ่มีเครื่องเดียวว่าซั่นเขาเจ้าหัวอะไรสิตาย
มีเครื่องเดียวอีกเครื่องหนึ่งอยู่วัด
โอ้ยเนาะอีกก็ได้
เอามานี่คุณยายครับมาเว้ากันเรื่องตัวเลขตัวเบอร์รูปบาทนี่มือนี่ห้อนแห้งครับ ฝนกระสิเป็นตะตกอยู่ นะครับเดี๋ยวมัน
มาฮอดเฮาบ่
สิทื่นมาก่อนฝน
เอาเดี๋ยวอันคัดออกซะก่อน
คัดไปครับ
บ่แม่คัดแล้วเนี่ยนะคันบ่มีตัวตัด
โอ้
นี่แล้วเอา
เดี๋ยวใส่ครับ นี่บ่
ล่างเอาตัวนี้บนเอาตัวนี้
บ้ ย ล่างลัก7บนลัก4บ่ครับ
จ้า
บุ๋ย
เอาก็มี47พร้อมนี่เด็กมัน มี47มี46พร้อม นี่
โอ้ยคันไทย FC เพิ่นเบิ่งเอาในนี่นี่ เพิ่น
เพิ่นขี้เป็นเนาะ
สิ <laughs> มันสิให้ข้อผมนี่นี่
แม่น
<laughs> มันตัวน้อย <laughs> เดี๋ยวผมลอกไมค์ก่อนครับแป๊บนึงครับ
เออ น้องหาน
เอาบานี้ลอกแล้วบานี้คุณยายเอาออกซะอันนี้มันตัวน้อยโพดเบิ่งบ่ออก <laughs> เอามาเบิ่งตัวใหญ่ๆครับบานี้เนี่ย ปึ๊บ
อืม
นะครับ
มักตัวใดก็ซื้อเอาเด้อบ่ให้ซื้อหมด
เอานี่คือ แนวทางของคุณยายนาง นะครับ บนนี้เด่น4รอง7โอ้ยแต่ว่าเพิ่นบ่ให้โชว์โดนเดี๋ยวต้องฝากว่าไว้ก่อนครับคุณยาย
จังได
เด่น4รอง7เนาะเพิ่นว่าโชว์ตัวเลขโดนมาได้ว่าซั่น
เอา
เดี๋ยวมันสิถือปิดช่อง
อืม
ครับ หลัก4นี่มีอยู่4หาง40 41 46 47แต่ว่าให้กัน53ไว้ หาเสียมันสอดพวมาประมาณนั้นบ่ครับ
แม่น
<laughs> บ่ได้รับเชิญเฮ็ดหน้าสลอน มาออกบ่ไหวที่หา3ก็ได้ <laughs>
<laughs> มันนำมาหลายงวดเลยเดะเนาะ
แม่นบ่ครับคือ
แม่น
หลักหาดิ
นี่ล่ะค่ะ
บาดนี้ อันนี้คือบนนะครับแต่ว่าเลข3ตัวคุณยายบ่มีงวดนี้บ่ได้จับให้เนาะ จับให้แต่ 2
แต่สองตัวก็บ่ถูกอยู่เนาะ
ครับงวดบางนึงนี่คุณยาย
เอ้าก็ยังว่า
เดี๋ยวบางงวดบางนึงนี่ ใช่ล่ะ
ก็953เนาะ นี่953หางเดียวนะแม่บอกหาใส่เอาเด้อหาใส่เอาเด้อปานใดก็ว่าหาใส่ให้พี่ของแม่น่ะแม่เอาไว้ให้หางเดียวเด้อ
บ่นี่ของผมจดของคุณยายนางอยู่นี่
เออปู ก็บอกอยู่ดีว่าเอาศูนย์ใส่ได้เด้อโอ้ยข่อยคือบ่มักแท้กันมักข่อยไปมักหนึ่งวันเนาะ งวดลงแล้ว9 9 1 9 3 1 9ไปจั่งซั้นตัวโอ้
บ่มักศูนย์แม่นบ่ครับคุณยาย
บ่มักศูนย์
นี่ครับเบิ่งดู3เบิ่งเกิง คุณยายบอกว่า3นี่มาแน่นอนล้าน%มาอีหลี แต่ว่าคุณยายบ่ติดศูนย์ครับนี่ ที่จริงนี่คันเอาศูนย์ใส่ปุ๊บนี่เข้า3ตัวแล้วดิครับ
ติดห้า โตดก็ยังดีแม่นบ่
<laughs> อันนี้มันเกิดกลายเป็นหาซะเนาะ
อืม
ครับ นี่
แต่ว่างวดนี้เฮาสิเอาตัวใดใส่ก็พิจารณาเอาเด้อมักศูนย์บ่มักหนึ่งบ่
เอาไม่อันนี้อีกรอบนึงมาเบื้องล่างครับบาดนี้ครับ เอาโอ้ยบ่จบเปลี่ยนเนาะก็สิว่า <laughs> ล่างเด่น7ล่องหา
อืม
7นี่ให้ว่า เด่นมาทั้งบนทั้งล่างแม่นบ่ครับเลข7 นี่
แม่นแม่น
นะครับแต่ว่าในส่วนบนหันเด่นบ่สู่เลข
ว่ามันสิมาทั้งกลาง อืม
4นะครับเนาะแต่ว่าล่างเนี่ยเด่น7เลยนะครับตัวรองคือ5นะครับคุณย่านางจับให้4หางสำหรับเลข7มี72 73 74แล้วก็76ครับ ตัวรองคุณยายนาง
เอาสามเอาสองตัวเก่าหั่นตั่ว
51 52ตัวรอง
อืม ได้ยินบ่
ครับสองตัวมันเข่าบ่
เอา คันมันเข้าสองตัวเขา
ลองห้านี่จับให้แค่สองหางมันบ่ครับ
แมน
แต่ว่าตัวเด่นนี่จับให้สี่เลยเนาะ
ตัว เด่น แมน
เอา บาดนี้ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ
แต่ว่าอันวงกลมไว้73เด้อ
วง73บ่ครับ
จ้า มาแห้งขนาดเลยเป็นตัวยืนของเขาพร้อมน่ะ
เอา อุ้ย
สิซื้อได้บ่นะเฮา
แห้งคักบ่ครับ 73 ตัวใดอีกครับ
แห้งคัก เดี๋ยวอันนี้นะ
ตัวนี้
ตัวนี้นี่จะเอา46พี่เปียงหรือ 46หรือ47ก็มักตัวใดหรือสิมัก47 มาตัวนี้ก็มาตัวนี้
46บ่ ผมก็มัก 40 ไปแล้วทั้งมัก
หืม
ผมก็มัก40ไปแล้วทั้งมัก
40ตีเอามักกระลองเบิ่งดู40
บ่เอาตามคุณยายแล้วเนาะ
เอาคันสี่คันย้ายเป็นย้ายมัก47บาดนี้เพราะว่าหันมันสิคู่กันกับตัวนี้
เอา ครับยายมัก 47เนาะ
มาบน มัก47 ตัวนี้
ให้ว่าเอาพระเอกกับนางเอกจับใส่กันโลดมาต่อไป
แมน
นะครับพระเอกนี่ต้องคู่กับนางเอกดิ
บ่ <laughs> อย่าแว่ใส่กับพ่อเนาะ
ครับเอานี่ครับเน้นให้พร้อมเลยครับตั้งแต่คลิปแรกเลย นะครับคือกันกับงวดที่ผ่าน4นี่1,000,000%ไหมครับคุณยายงวดนี้คิดว่า
ว่าวางสั่นนะวางสั่นมาหลักสิบอีกต่างหากว่า
มาหลัก 10อีกต่างหาก เดี๋ยว
หลักหน่วยหลักสิ้บนี่ว่า
โอ ย 4 ล้าน%
แมน
แล้วก็มาหลัก10ด้วย นะ
แต่ว่าหันเบิ่งเอาหลักสิบ
โอ้ ครับ
หลักหน่วยหลักสิบเบิ่งเอา
ครับคักปานใด
เว้านี่คือเว้าให้แก้ปัญหาเศร้าเด้อ
แก้ปัญหาเช่า
คัน อืม
โอ้ยผมก็
คั นแม่นเฮาสิว่ามันอยู่หลัก14นี่มันสิต้องเป็น14แม่นบ่ อันนี้เฮาเป็นตั้งหลัก4ไว้สิ
เอาจะอยู่หลัก10มันก็เป็น41ก็ถึงแล้วนี่แหละครับ
<laughs> การตัว คิดเอาก็ยังว่า
<laughs> ครับ
ให้เป็นไปเป็นท่าแนวทางคิดเนาะบ่แม่นว่าโอ้ยย่านางก็เก่งแท้ดินู่นนั่นนี่ก็อย่าไปว่า
ครับ คุณยายนั่งคือบ่มีเลข2จากตัวเนาะงวดนี้
มันมีเจ้ามักสองสมก็นี่ได้27นี่
72บ่
เออ72นี่
ผมบ่ได้มัก27
เจ้ามักสองใดสัน มันเป็นตัวยืนคือ73นั่นล่ะบาดนี้สองนี่เฮาจะไปใส่หยัง คือว่ามีหรอกของแม่
เลขสูตรผมมันคือมี1อยู่สินี่
เอามันก็มีหนึ่งตัวนี้ของแม่ก็มีหนึ่งนี่
แม่นคุณยายนั่งจับใส่41เนาะ ครับ41ที่ติด1
4151น่ะ
แม่นแม่นครับแม่น41 51แต่คุณยายนั่งจะบ่มีศูนย์เลยงวดนี้เนาะแม่นบ่ครับ
แม่น
ให้ว่าตัดทิ้งเลยศูนย์นี่
เพราะ ตัดทิ้งคิดว่าตัดทิ้งแล้วเพราะว่ามันอันนั้นแล้วเขาเจ้าว่าศูนย์บ่มาเด้อมันสิยืดแล้วเป็นหนึ่งนั่นนี่
ปาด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  คุณยายนั่งคือใจกล้าแท้งวดนี้ <laughs>
แต่สามตัวบ่ใหายเนาะมันจับยากโพด
คุณยาย อย่าลืมว่า ตั้งแต่907เป็นต้นมา9กับ0กอดข้อกันมาทุกงวด
มันก็อันระหว่างในหลวงอันนี้เก่าน่ะมันก็มีขี้กันมากก็สิมาเรียกตั้งนี่
โอ้
เจ้าเรียกตั้งบ่เบอร์รถเขาอีหยังเขาพวกมีติดเก่าเบิด
<laughs> เอาทะเบียนรถที่นายกขี่ดิครับคุณยายมอเตอร์ไซค์วินนะ
อืม อืม
490
อ้าว สวยไว้สิ
เพิ่นจะไปทำงานบาดนี้รถติดเพิ่นเลยว่าโอ้ยบ่ทันดอกคันสิขี่รถเก๋งไปว่าซั่นเพิ่นก็เลยว่าบอกเลยขา
เออ เออ อืม
เอิ้นมอเตอร์ไซค์วินให้แน่ว่าซั่น
อืม
มอเตอร์ไซค์วินบาดนี้ก็ เพิ่นว่า เพิ่นก็มาเนาะก็แนววินเอิ้นเอาโทรเอิ้นเอาเนาะ
แม่น แม่น
เห็น คนรอลงมาซ้อนท้ายบู๊ผู้ใดขึ้นรอแถวซั่น
อืม
บัดไปส่งฮอดหม่องทำงานเพิ่นมีเทิงกาดมีเทิงอันนั้นมาฮับเพิ่นเอ้าว่าซั่น
บ้านบ่แม่นติ
ว่าที่นายกตัวนี้บู๊ยว่าซั่น <laughs> นึกว่าหมายถึงส่งดารา
เออ
ว่าได้แท้อะไรมาส่งนายก <laughs>
นี่เลขนะมันติดอยู่ยังแค่สามตัวเท่านี้เลขอันของนายหลวงนี่
ใช่ครับ โอ้โอ้โอ้
นี่เจ้าไปขี้เบิ่งเด้อ
โอ้เลขวงในเขานั่นบ่
แมน
902 904 905นั่นบ่
แมน
เหลือ3ตัว
เหลือสามตัวเท่านี้ซุมนั้นออกหมดแล้ว
สุดออกไปแล้ว
ออกมาแล้ว
คุณย่าย่างสิฝากอยู่บ่ครับ
เอานี่ฝากให้เพิ่นไปคิดแน่
บ่ โอ้ฝากให้เพื่อนไปคิด
เออ
นี่เด้อครับเด้อ
เออเขียนไว้ไปคิดแน่
นี่ล่ะตัวน้อยๆนี่ครับนี่
แต่ว่าคันมันบ่มีศูนย์คือตัดศูนย์ออกประมาณนี้แม่นบ่
ที่ยังบ่ออกว่าสั่นยายว่า
อืม
โอ้คุณยายนั่งกับท่านเหตุการณ์อยู่ตัวนี้
เอ้าข่อยอันเขียนไว้เบิดน่ะ ราชการที่เท่าไรเพิ่นไปใส่แม่เขียนไว้เมิดน่ะมาขี้เบิ่งว่ามานี่เลขงวดนี้ออกแน่นอนเหลือสามตัวว่าซั่น
<laughs> ครับ ครับ เขาว่า
เขาว่า
<laughs>
เอ็ดมินเขาว่า
เอาออกก็ออกตั้งตัว
ว่าแม่ว่าตัวเอ้าคันออกแล้วก็สิว่าสิไปซื้อลอตเตอรี่นี่
สิออกจังไหนคุณยาย
อืม อันนี้มันกับติดกับโลกเด็กนายกแม่นบ่นี่ 90
สมมติว่าคันมันออกตัวนี้มานี่ยกเว้น904เลขคุณยายนางจังสิถูกเด้
อืม ยาย
พอคุณยายนางให้40แม่นบ่
เออ
ถ้าบ่ออก904นี่เลขคุณยายนางบ่ถูกเด้
<laughs>
เป็นจังซั่นดิ
โอ้ยเนาะ
940 904เลขคุณยายนางจังสิเข้า
อืม อันนี้เขาก็ให้ปิดตัวกลับมาคือกันมันบ่เข้าสามตัวหรอกมันเข้าวังหันมันเข้าวังหันมันก็เก้าเก้า
นะครับ
บ่แม่น03นี่930เถอะดิมันเป็นตัวกลับ
903
903
903ดิครับบ่มัน930ดิ
บ่แม่นเลขกันเลขพวกในนี่แหม
โอ
เขาให้มามันเป็นตัวกลับ
้ เอา
เอา99ของเลขที่ป่องปอนเด้199นี่
<laughs>
เอาอีหลีตัวไหนอีหลี
คุณยายบ่เป็นที่ปังปอนองค์ที่ปังกร <laughs> ที่ปังปอน
เออน่ะที่ปังปอนนะแม่เอิ้น <laughs> ที่ปังปอนเป็นขนมเนาะ
โอ้
หันลาเบิ่งดูออก99มันมาออกได้จังได๋กูขี้ไป98มาออก99 แม่ว่า
เดี๋ยวคุณยายเมื่อกี้ได้ยินว่าเลขลับใส่ในเลขลับวงในได้มาจากทางไหน
เอาก็ได้ที่อันของนายหลวงหั่นนี่ ของนายหลวงเพิ่น ปล่อยลงมาเป็นราชการ
โอ้เลขอันรหัสเพิ่นนั่นบ่ประจำตัวแต่ละพระองค์พระองค์นั่นบ่โอ
เออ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  เออเอออะไรแม่เขียนไว้เขียนไว้ตัวใดมันออกแม่ก็นี่ไว้
้ อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ตาว่า
นึกว่ามันมีคนโทรมาบอกซั่นดอก
บ่ละมันนี่ แต่ว่านี่ แม่มันลืนความคนเจ้าเข้าใจบ่003นี่เอา 93 ตัวเดียวนะ เอาบ่ศูนย์บ่ใส่นะ เอาเจ้าสิว่าไง ข่อยบ่
เอา มันก็บ่แม่น
เชื่อความคน
คุณยายคำนวณก็คำนวณไปตามสูตร
แม่น บัดนี้ เนาะ เอาเลขเพิ่นมาประกอบ มันมีอยู่ แต่ว่าเฮาบ่มัก
อ๋อ มันมีอยู่แต่ว่าเฮาบ่มัก
เฮาบ่มัก มันก็ได้ 93 ตี 93 ไป
ตีไป 93 หาเลย
เออ
เอา โอเคครับ บ่เป็นหยัง
โอ้
คุณยาย เนาะ งวดนี้ล่ะ <laughs> เอา เท่านั้นเนาะครับเนาะ หมดแล้วเนาะ แนวสิให้เนาะ
หมดแล้ว แนวสิให้ก็เหลืออยู่สองตัว เขียนไว้ แอปไปเด้อนี่เด้อ สามตัว
ครับผมครับ
ว่า มางวดนี่ 04 ก็เป็น 02 ครับ 05 แอปไว้งวดหน้ามันสิมา 59 หรือสิมา 49 หรือสิมา 29 สิแหมที่เฮาว่า
เดี๋ยววันที่ 1 มิถุนายน ฮู้แน่นอนครับ คุณยาย 4 โมงแลง
สิออกหม่องใด
เอาจังไดก็ขอบคุณคุณยายหลายๆ ครับผม
จ้า จ้า ขอบคุณหลายๆ ขอบใจมากๆ